สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผมกับคลิปนี้ อยู่กับเจ้า สิบสอง ล้อ เมกานะครับ ตอนนี้เป็นช่วงดำปกตินะครับ แต่ลูกค้า ไปซื้อรถมือสองมาที่เขายัดคานมานะครับ ช่วงล้อจะสั้นนะครับ อันนี้มาทำเป็น กระบะพื้นเรียบท้ายลาดนะครับสำหรับบรรทุกรถ อ่า รถแมคโครนะครับ ลูกค้าเลือกเอาเป็น เหล็กนะครับ เหล็กทำสีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แผงหน้าเราก็จะพับลอนนะครับ พับลอนให้แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะ เป็นใช้เป็น เฮดบีมสอดนะครับ เว้นช่องให้ตรงกับล้อพอดีนะครับ นี่ครับ ด้านข้างจะเป็นไวแฟงหกนิ้วนะครับ พับบังโคลน ตัดไอเซอร์นะครับ พับใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราจะ ปูแผ่นไม้นะครับ ใช้ไม้ปูนะครับ เราจะฝังไม้ลงไปประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ ให้มันสูงขึ้นจากคานข้างครึ่งนิ้วนะครับ ถ้าเราทำคาน คานขวางตัวนี้เสมอ เสมอตัวไวแฟงข้างเสมอตัวกลางนะครับ เวลาเราใส่ไม้ไม้จะโผล่เยอะนะครับ มันจะทำให้รถสูงนะครับ ท้ายจะเป็นทรงโค้งนะครับท่านผู้ชม โค้งแล้วก็ปู แผ่นสี่มิลนะครับ กันไม่ให้ เวลา ลูกค้านำไปใช้งานนะครับ จะเดินขึ้นเดินลงนะครับ คนขับหรือว่าลูกน้องครับ เดินขึ้นเดินลง ถ้ามีเฉพาะ แผ่น ตัวเหล็กตัวนี้นะครับ มันจะเป็น เป็นช่องนะครับ เดี๋ยวจะ ลื่นนะครับ ตกลงไปแข้งขาหักนะครับ ไปท้ายนะครับ ท้าย อ่าเว้นช่องให้น้ำออกให้ขี้ดินขี้ฝุ่นออกนะครับ เตรียมเก็บงานนะครับออกไปทำสีนะครับ วันนี้จะออกไปทำสีละ ตัวนี้เป็นคัสซี อ่ารถดำนะครับมันจะสั้นนะครับมันจะสั้นแล้วก็เราจะ ใช้วิธี เอาเหล็กรางนะครับ ค้ำเข้ามาหาท้ายนะครับ ช่วยยึดไว้ ถ้าเป็นคัสซียาวๆครับเราก็จะตัดคัสซีให้เลี้ยวตาม ตามโค้งเลยนะครับไม่ต้องใช้เหล็กมาค้ำนะครับ ก็ เอาเหล็กรางสี่นิ้วนะครับ ทำเป็น ขาจับยึด ประมาณนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี สีน้ำเงินแก้วนะครับ ดูครับท่านผู้ชม ขยับ ถังลมมานะครับเมื่อก่อนถังลมจะอยู่ด้านหน้านะครับพอเราลูกค้าไปยัดคานมา ถังลมขยับมานะครับโอ้โห ชิดหมดเลยครับยางแตกเรียบร้อยเลยนะครับนี่ ก็เบรก ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ